สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศดีๆที่เขื่อนลำปาว บ้านหนองบัวชุมนะครับผมวันเกิดเพื่อน มารอวันขึ้นนี่รับรองมวลแน่นอนครับผม มีโควิดมา ครับเจ้าของวันเกิด
พี่ตั้มก็มีลูกเอาท้องไว้เขาเวิร์น
นี่มีนักร้องมาพอมือ
ก็วัดท้องเลยดิ
ของใบปอนะครับเนี่ย
รัจุดาสมสุขค่ะ
นี่จานดีครับนักร้องของแท้รอชมครับผม ลำโพงสองฝั่งเลย
ใจพี่คอยเป็นห่วงคอยเขา กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายเคยโอบน้อมเบาๆในศูนย์ภายนอกในบอกในสั่งกับหัวใจเฮา พูดว่าสมเจ้า เอาสำนี ก็พอ เรือลา
หนึ่งเมนูครับผมสุดยอดเลย
บ้านพี่สกลตอนนี้นั้นหนาวแล้วบ้านน้องนางนั้นหนาว
แต่ผู้อื่นเด้
มาครับมีไฟแล้วที่นี่
ว่า ตัวว่าเอามากินเขา
กินเขาน้ำกันไม่ซื้อ
เมื่อนั้นเมาเลยเมื่อนั้นเมาเลย
เต้าหักแต่โดนแล้วบักผู้ขี่เขากำลังสิทิมไป
เอินควันอายคงบ่มา หนีไปซา มันว่า อันนี้เหรอคะเขาเรียกว่า ปลา
นั่นเอาละ น่าจะเป็นพวกปลาสวายเนาะ ปลาสวายแล้วจริง
ปลาปิ้งนะคะหรือว่า
ปลาเส้นปลา
ว่ามันเอาไปกี้ป่ะนะ
เอาคนละชิ้น
ปลา
จับเอาคนละชิ้นใช่ไหม
ปลากดว่ามันคืออะไรอ่ะ
ปลานี่ล่ะปลาเขื่อนลำปาวเขานี่ล่ะ
พันมัน
แซ่บเลย
เอาไม่เอาพันมาพันมา
กับแก้มจังดีเลย
ลองเบิ่งครับ
เอาพันมา มือลูกอยาก โอ้ยกูเมื่อยเอามาเนี่ยจำไหม
ครับ
มันคือปลาอะไรค่ะ
สวายครับทัดโด โอ้แม่งปลาบึก รสพอดีเลยอย่างน้อย
ขอคำยังไงเอาเลิกๆข้อเลิกๆไหมเลิกบ่ข้อเลิกบ่
คอ
ขอข้อเลิกๆอยู่ เอาดู เดี๋ยวเดี๋ยวรัชชุดาสิกินให้เบิ้งนะคะพี่น้องค่ะ
เอาโซ่ ขอเลิก
นี่ค่ะทุกคนเขาเรียกว่าปลาอย่างก่อน ปลาอย่างก่อน
ปลาเส้นนะ
ปลาอย่างก่อนปลา
สวาย
ปลาสวาย เราจะหาได้จากทะเลสาบเดดซีเท่านั้น เราเพิ่งไปอาตึกแหอยู่ที่ทะเลสาบเดดซีมานะครับปลานี้
ลึกๆเอาลึก
ยังหายพ้นเด้
ๆครับกำลังย่างไว้เลย
ปลา พี่กเอามาแล้วซ้ำพี่ล่ะ
ย่างเป็นตอกเลย เป็นไหนเป็นไหน กำลังอร่อยเลยว่าแล้วว่ะ
มา
ถาดใหญ่เลย
ก็บ่หลับก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นนักเส้นมาบ้านเลยกันโลทุกเรื่องของเจ้าไว้โทรเข้ามาหาเลยเอาลาไปใส่ ต่อไปสันบ่ คำโอ้เอา
เอาได้ดีเอาได้ดี
มันชอบทุกอย่างยินดีละอุ้ยจะเขียนอย่าง สู้บ่ได้เป็นกูสู้ บ่ฮู้ดอกเอาจังสี กูสิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยังกูคือหักทั้งที่เขา
เยี่ยมเลย
เป็นหยังกูคือทนเขาได้มันเป็นแบบนี้
เอาเต้นเต้นเต้นปะ
โอ้ยเขาเรียกซาไม่เจ็บ
ไหนเขา
กูเป็นมา เบิดแล้วคนโง่คนสัวคนว่าถือคนถือกินถือปากคือปล่อยมีน้ำตาโง่คือไป คือมากูเป็นมาเบิดแล้วสิเบิดสิบ่
มาคนย่างปลาเป็นคนย่างปลาครับ สวย
เอาละค่ะ ปลาใหม่เบิดแล้ว
ๆเตาอยู่นี่มาตรฐานดีเตาสุดยอด นี่ครับน้องฟ้าซื้อฟ้าป่ะครับ
แม่นค่ะ
ครับ <laughs> วิชาการอยู่ทางนี้ครับ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟโอ้โหเด็ดเลย
โอ้ยไม่อ่ะ
ให้เจ้าของงานก็เกิดซิมแน่นั่นปะครับนะ
มันว่านอยู่ไหม
สุดยอดครับผม แล้วทำไมไม่กลับ
อยู่เลย
แล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟน ได้นก นกนก
เปิดแห้งเกิน
กัดไอ้อันนี้ล่ะมักเปิดแห้งๆคนอีหยัง
เออ
เปิดไซกับเปิดแห้งๆ
เอามาสู้บ่
มากับช้างป่านี้ได้กินปลานิ่นสุดยอดเลยมื้อนี้
อดีตเจ็บเจ็บบางครั้งเงิน
โอ้บ่ใครปลาหางแดงได้นี่ ที่เด็ดด้วยครับ
ง่ายต้องลืมลืมไหม
โอ้โหห่อน
โอ้ยไอ้คนชั่ว ที่บ่มี ที่แล้ว
นักร้องอย่าหัวไว้หลังกำลังมวน
น้องโปรดมีความสุข
เพื่อน มาครับซิมสำนีรู้รสชาติแล้ว
แต่น้อง Facebook
แบบ
บ่ยาน
มัน
ผู้เจ็
ขมได้หน่อย
บแน่บ่
แล้วปลาในขี้มันขมเลยดิ
แสดงว่าบ้านนี้มีผมอาสาบ่
เดี๋ยวซิมปลานิ่นก่อนนี่ลองปลานิ่นครับ
ว่าถ้าเขาอยู่เขตเนาะเดี๋ยวเขาอยู่แล้ว
กูกินได้เต็มที่บุหรี่มันมีเด็ด
มักฝั่งเขาก็ดูว่าเมา
แซ่บดีมันเขาก็เกลืออยู่เกล็ดมัน บ่มีน้ำจิ้มก็แซ่บครับผม ปลานิ่นเด็ดเลยรับวันอยู่แล้ว
มันนี่มันมีจังซี่มีผมว่ามันเรียกเก็บเงิน
สาธุ สาธุเด้อให้เจ้าพ่อคนที่
คือว่า คนนี้ไปออก
มาทางอายผู้แฟนเก่าให้มานั่งน้องสมปองเต้าคำให้หักสู้คำอ้อมหัวใจเจ้า
อุ้ย อะไร
ทางอายสิ
อยู่ไกลบ่เนี่ย
เราจะสาธิตการกินนะคะ
เอาลึกสุดนะคะ เออเอาลึกๆจำๆนะคะ มาครับมา
อย่าวกวนอย่าวกวน
อย่างมาใหม่ๆอีกด้วยครับ
มีคนโทรมา โอ้ยจะไปกด Google เนาะ
เอาลองนะครับลองแน่ลองแน่
ให้เจ้าพ่อคน
กรอบๆได้รอบหนึ่ง
เจ้าย่อว่าดีกว่าทางอายผู้แฟนเก่าให้มานั่งน้องสมปองสู้เศร้าคำให้หักสู้
แซ่บบ่
เครื่องเสียงนี่ผู้ใดร้องกับมันเนี่ย
เดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้ง
อีหลีเกี่ยว บอกเลย ไปร้องกับมัน
อายสาว
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้า บ่อยากความตา
ยังเป็นคนปากหวานเป็นอายน้องกะหักอายยอมตายน้ำดี
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายว่าสายแดนปัน
อายอย่าปล่อยสู้ไปไม่สนน้องสิคอยอยู่ส่งแรงใจ
ให้เจ้าพ่อทาง ไป หากเป็นสา เดินนา มือนี้มาหน้าที่ของ
แค่ลุงบอกที่พี่ของการเลย แต่แค่ลุงบอกแค่สมัยเราไปว่า ไม่มาขาย
พอมาแล้วสันก่อนก่อนแอนพอมาแล้วละสันก่อนก่อนแอนซุ้มแต่แน่นด้วยเดินทลายหน่อยไปเสียงโอ้แหกแย่งเราพบกับลีลาตามนั่นเรือลายลงทางแคนทางแคนเราบอกแค่ดีกินเราผู้ฟังกะสิกินตุกองตรงแก้มไอองตรงอา องตรงแก้มอายองตรงอีนางลงไปทงทีตะโลกได้หลาย ลง เป็นว่าได้ใช่ละเป็นว่าได้ใช่ก็เดี๋ยวเห็นหน้าละใจงามโลกของ
แซ่บ
มาแล้วเจน้ำหวานคนสวยมาแล้วครับเดี๋ยวนี้
บุญเดือนหนึ่งเพิ่นว่าบุญ
มากับน้องปอมแปมด้วย
เดือนสองเพิ่นว่าบุญเขาปี เดือนสองเพิ่นว่าบุญ
นางนางนางมาที่นี่
เดือนสามบุญเขาปีเดือนสี่บุญเขา เดือนห้าบุญสงกรานต์เดือนหกบุญ
เจหนุ่งก็มานะครับวันนี้ สุดยอดเลย
เดือนแปดเขาพรรษา
เพียงใดถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาจะรู้หรอกนะ
เป็นไงครับผม แจ๋วอีหลี
จะหาใครครองเอาเสือ ทั้งสอง มักทั้งสอง เจ็บปุราลายเดียนอว่าสิขอนั่งแล้วแปรเปลี่ยนหักขอหลายพี่ชายสองเฮียลายเห็นหน้าบ่เฮาลืมผู้พาลามีไม่บ่เกี่ยงลืมผู้พาลามีไม่บ่เกี่ยงน้ำตาไหลเนี่ยเนี่ยนางบนคนพายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายเอาเชิญแล้วเชิญเชิญทำลายลงลังหากแค่สยามยัง บ่เกี่ยว
แม่เจ้าไรอ้ายนี่
สิขอพาตามสุดฟ้าเขาเขียว เดี๋ยวมันคือมีเมียน้อย ที่อยู่ลืมได้ ไม่กลับมาเลย ลงเลยไอ้ระยะ อาจุ
ถือปืนให้กายมาเกิดไปเป็นเสือดำของให้เป็นแสบหัวมา ฉันชอบยืมนาฬิกาเพื่อนยืมแล้วเพื่อนฉันก็ตายฉันเลยเก็บนาฬิกาเอาไว้เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจและเพราะอะไรบึงแยงน้องฉันมันเป็นคนชอบ